เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูนกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ เมื่อพูดถึงฤดูกาลที่จบไปนะคะ แล้วถ้าถามแฟนๆบาสทั่วไปค่ะ ว่ามีทีมไหนบ้างที่เขาประทับใจเนี่ย ตูนเชื่อว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยต้องมีรายชื่อของ Denver Nuggets อยู่แน่นอนเลยค่ะ การต่อสู้กับ Utah Jazz ค่ะ กับ แอล เอ Clippers การกลับมาจากการตามซีรีส์ สามต่อหนึ่ง ถึง สอง รอบ ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ เอ็น บี เอ ค่ะ เล่นเอาคนข้างๆเนี่ยค่ะ ปวดหัวปวดใจกันเลยทีเดียวนะคะ และมากไปกว่านั้นค่ะ การสู้ตายของพวกเขากับ แอล เอ Lakers ค่ะ มันช่างประทับใจแฟนๆบาสอย่างพวกเราเหลือเกินนะคะ
จริงครับ
ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะ ทีมของพวกเขาเนี่ยยังถือว่าเป็นทีมระดับท็อปของลีกอยู่นะคะ เพราะพวกเขาเนี่ยมีผู้เล่นที่มีพรสวรรค์และความสามารถอย่าง jamal murray แล้วก็ nikola jokic อยู่ในทีมค่ะ แต่การที่พวกเขาเนี่ยจะไปคว้าแชมป์ให้ถึงดวงดาวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ ซึ่งประธานทีมอย่าง josh kroenke ลูกชายของ stan kroenke เจ้าของทีมฟุตบอล arsenal แล้วก็อเมริกันฟุตบอล แอล เอ Rams ค่ะ เขาก็รู้ดีค่ะว่าฤดูกาลที่จะถึงเนี่ยไม่ใช่งานง่ายแน่นอนค่ะ
อืม
เดี๋ยววันนี้เรามาฟังกันดูค่ะ เขาอยู่กับเราแล้วค่ะ เช่นเคยค่ะ วันนี้เป็นเอ kroenke ค่ะ
Hi fans
แน่
อารมณ์อารมณ์แบบลูกเจ้าของทีมนิดนึงครับ
อ๋อ
คืองานในช่วงปิดฤดูกาลของ Denver Nuggets เนี่ยครับหลักๆ แล้วนี่คือการพิจารณาสัญญา Free Agent เก่าๆ ของทีมตัวเองครับ
อืม
ซึ่งเป็นผู้เล่นหลักๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Paul Millsap Torrey Craig Jerami Grant รวมไปถึงเมสันพลัมลีครับตามด้วยการพิจารณาการต่อสัญญาออกไปเนี่ยนะครับของ
ค่ะ
will barton กับแกรี่แฮร์ริสครับ และมากไปกว่านั้นครับคือการวิเคราะห์ผู้เล่น ห้า ตัวแรกที่เขามีกับผู้เล่น ห้า ตัวแรกที่ควรจะเป็นเนี่ย
ค่ะ
มันตรงใจหรือยัง มันใช่หรือยัง นี่คือสิ่งที่พวกเขาต้องพิจารณาครับ และสุดท้ายก็คือการ draft การ draft ที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบแปดพฤศจิกายนนี้เนี่ยแหละครับ
อือฮึ
ทีนี้เรามาเริ่มกันที่เรื่องเซ็นสัญญา free agent เก่าๆของทีมทั้ง สี่ คนอย่างที่บอกเนี่ยนะครับ ส่วนตัวคิดว่าเขาไม่น่าเก็บได้ทั้ง สี่ คนอยู่ครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าการตกลงเจรจาทุกอย่างเนี่ยมาลงตัว พวกเขาสามารถเก็บทั้ง สี่ คนอยู่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมองลงลึกลงไปเนี่ยนะครับจาก สี่ คนที่ว่านี้เนี่ย
อือฮึ
เจเรมี่แกรนต์เนี่ยถือว่าเป็นคนแรกที่ทีมเนี่ยควรจะพิจารณาเลยครับ เพราะว่าผลงานที่ผ่านมาเนี่ยเจเรมี่แกรนต์เนี่ยทำได้ดีจริงๆครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะในเพลย์ออฟที่ผ่านมาครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นการลุยเข้าไปทำแต้ม การต่อสู้กับเลบรอนเจมส์
อืม
การยิง สาม คะแนนเขาก็ทำได้ ลุยเข้าไปออกฟาวล์เก็บใต้แป้น เรียกว่าทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างทำได้ดี และที่สำคัญเนี่ยตัวของเจเรมี่แกรนต์เนี่ยไม่ได้เรื่องเยอะอะไรเลยครับทีมต้องการให้เขาเล่นบทบาทไหนเนี่ยเขาทำได้หมดเลย
ค่ะ
จะตัวสำรองจะลงเป็นตัวจริง จะตำแหน่ง
อือฮึ
power forward จะตำแหน่ง small forward ได้หมดเลยครับ
อืม
ที่สำคัญเขาสามารถเล่นเกมรับได้ จะเป็นเกมรับหลายๆตำแหน่งเขาสลับได้หมดเลย pick and roll แก้กัน คือทำได้หมดเจเรมี่แกรนท์เนี่ยถือว่าทำได้ดีจริงๆ แล้วก็เพิ่มมูลค่าของตัวเองได้มากจริงๆครับในช่วงเพลย์ออฟที่ผ่านมา ปัจจุบันนี้นะครับเจเรมี่แกรนท์เนี่ยเขาอายุ ยี่สิบหกปี
ค่ะ
ซึ่งถือว่ายังมีเวลาอีกมากมายเลยครับในการใช้งาน สัญญาที่จะถึงในฤดูกาลนี้เนี่ยเป็น Player Option เก้าจุดสาม ล้านเหรียญ นั่นหมายความว่าตัวเขาเนี่ยสามารถเลือกเป็น free agent และก็มองหาสัญญาใหม่ๆที่มันมากขึ้นกว่าเก่าได้เนี่ยนะครับรวมไปถึงทีมตัวเองด้วยเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
แต่จังหวะของเขายังไม่ค่อยดีครับ เพราะอย่างที่บอกครับว่าทีมในในในการปิดตลาดตอนนี้เนี่ยการล่า free agent ต่างๆเนี่ยมันไม่ค่อยคึกคัก แต่ละทีมเนี่ยไม่ค่อยมีเพดานเงินที่มากพอในการล่า
ค่ะ
free agent จะมีก็อย่าง Detroit Pistons Charlotte Hornets New York Knicks Atlanta Hawks อะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับที่พวกเขาจะมีเงินระดับสัก
อือฮึ
สิบห้า สิบหก ล้านเหรียญเนี่ยเพื่อที่จะล่า free agent แต่ทีมเหล่านั้นที่บอกเนี่ยเขาก็เล็งๆไว้หลายคนแล้วไม่ว่าจะเป็นอย่างเฟร็ดแวนฟรีดนู่นนั่นนี่
ค่ะ อืม
เรียกว่าเจเรมี่แกรนท์เนี่ยโอกาสที่เขาจะได้คว้าระดับ สิบ up เนี่ยมันก็ค่อนข้างน้อย ดังนั้นเขามีทางเลือกครับว่าถ้าสมมุตินะฮะว่า Denver Nuggets เนี่ยไม่ได้ยื่นสัญญาที่มันมากกว่าเก่าให้เขาเนี่ยเขาอาจจะเจรจาได้ครับว่าโอเคขอรับปีนึงแล้วกันสัก สิบเอ็ด ล้านได้ไหมคือมากกว่าเก่าเนี่ยสัญญาเก่าคือ
อือฮึ
เก้าจุดสาม ล้านเหรียญเนี่ยมากกว่าเก่าได้ไหมสักปีนึงแล้วลองดูครับว่าทีมโอเคไหมจริงๆแล้วเขาก็มีโอกาสนะครับเพราะว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยผลงานเขาดีทีมก็น่าจะแบบโอเค ผลงานดีแบบนี้คุยกันได้ และถ้าสมมุติว่าจบฤดูกาลที่จะถึงนี้ปุ๊บเนี่ยตอนนั้นเนี่ยตลาด free agent จะมากขึ้นเลยครับแต่ละทีมหลายๆทีมเนี่ยจะมีเพดานเงินในการล่า free agent เขาจะมีโอกาสได้รับเงินสัญญาไปยาวๆมากกว่านี้ฮะนี่คือทางเลือกของเจเรมี่แกรนท์ถ้าสมมุติว่าทีมเนี่ยไม่ยื่นสัญญายาวๆระดับ
อือฮึ
สี่ ปีให้กับเขาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เรามารอติดตามชมกันครับตะกี้คือในส่วนของเจเรมี่แกรนท์นะครับสมมุตินะครับว่าเจเรมี่แกรนท์เนี่ยมีการตกลงต่อสัญญากับทีมไม่ว่าจะเป็น
อือฮึ
หนึ่ง ปี หรือจะทีมจะยื่นสัญญายาวๆระดับ สี่ ปีให้กับเขาเนี่ยถ้าสมมุติว่าเจเรมี่แกรนท์มีการเซ็นสัญญาปุ๊บเนี่ยนั่นหมายความว่าทีม Denver Nuggets เนี่ยอาจจะไม่ได้ต้องการตัว Paul Millsap มากขนาดนั้นครับ ตัว Paul Millsap เนี่ยนะครับที่จบไปเนี่ยฤดูกาลที่จบไปเนี่ยเขารับสัญญามูลค่า สามสิบ ล้านเหรียญนะครับซึ่งถ้าเกิดพูดกันตามตรงเนี่ยผลงานของ
ค่ะ
Paul Millsap เนี่ยตกลงค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นเกมรุกเกมรับแต่เขายังสามารถช่วยทีมได้นะครับในระดับหนึ่งแต่ไม่ใช่ระดับ
อืม
All Star ที่เขาเคยเป็นครับแม้ว่าตัวเขาจะมีประสบการณ์มากมายก็ตามเนี่ยแต่ถ้าเกิดพูดกันตามตรงก็อย่างที่บอกครับว่า
อือฮึ ค่ะ
ทุกอย่างนี่มันตกลงปัจจุบันเขาอายุ สามสิบห้า ปีนะครับดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่สภาพร่างกายจะเป็นอย่างนี้โอกาสที่จะเป็นอย่างเลบรอนเจมส์มันน้อยมากๆมันหายากมากๆครับอย่าง Paul Millsap นี่คือเป็นเรื่องปกติมากๆเลยพออายุ สามสิบห้า ปุ๊บเนี่ยสภาพร่างกายต่างๆเนี่ยเล่นยาวๆมันไม่ไหวจริงๆครับฤดูกาลหนึ่งเนี่ยเจ็ดสิบ
ใช่ค่ะ
แปดสิบเกมเนี่ยมันโหดมากๆดังนั้นเราก็มารอดูกันครับว่าถ้าสมมุติว่าการเจรจาลงตัวเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
Paul Millsap เขาแบบไม่อยากย้ายจากทีมนี้ไปอ่ะคือปักหลักแล้วอยู่ที่นี่มันตั้งหลายปีแล้วเนี่ยสมมุตินะฮะ อาจจะต้องรับสัญญาที่มันน้อยลงเยอะมากๆครับไม่ไม่น่าจะเกิน หกถึงเจ็ด ล้านเหรียญนะไม่เกินนี้แน่นอน
อืม
แต่ตัวเขาอย่างที่บอกเขามีประสบการณ์ครับและทีมตอนนี้เนี่ยในช่วงปิดฤดูกาลนี้เนี่ยอย่างที่บอกหลายๆทีมเนี่ยมี
อือฮึ
mid level exception
ค่ะ
mid level exception คืออย่างที่บอกครับมันเป็นข้อตกลงทาง เอ็น บี เอ เป็นข้อยกเว้นนะครับที่แต่ละทีมเนี่ยสามารถจะมีได้การในการเซ็นสัญญาเอาตัวผู้เล่นใหม่ๆเข้ามาเนี่ยในระยะประมาณ ห้าถึงเก้า ล้านเหรียญเนี่ยนี่คือ mid level exception ดังนั้นเนี่ยนั่นหมายความว่าแต่ละทีมที่กำลังล่าแชมป์อยู่เนี่ยถ้าเกิดเขาต้องการเอาตัว
อืม
Paul Millsap ไปใช้งานจริงๆในฐานะบทบาทตัวสำรองเนี่ย ที่มีประสบการณ์ขนาดนี้คือลงมาปุ๊บพร้อมใช้งานเนี่ยมันก็น่าสนใจครับและเขาก็มีโอกาสได้สัญญามากกว่าทาง denver ที่เสนอให้ครับ
ค่ะ
นี่คือในส่วนของ paul millsap ครับ
ในส่วนของเมสันพลัมลีค่ะ หลักๆแล้วเนี่ยเขาคือตัวสำรองของ nikola jokic นะคะ
ครับ
แม้ว่าผลงานของเขาเนี่ยจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมาก แต่เขาก็ไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนค่ะ พร้อมใช้งานนะคะ สามารถลงสนามแล้วก็แบ่งเบาภาระของ nikola jokic ให้เขาเนี่ยได้พักได้โอเคเลยค่ะ ในจุดนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีค่ะ แต่การที่จะมาคาดหวังสัญญาแพงๆเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้ สัญญาที่จะหมดลงของเขาเนี่ยคือ สิบสี่ ล้านเหรียญนะคะ ดังนั้นเนี่ยค่ะ สัญญาหน้าที่เขาจะได้รับเนี่ยน่าจะอยู่ที่ หกถึงเจ็ด ล้านเหรียญเท่านั้นค่ะ ในส่วนของทอร์รี่ เครกก็เช่นกันค่ะ เขาอยู่ในฐานะผู้เล่นที่ไม่ผ่านการดราฟต์นะคะ จะมาคาดหวังสัญญาแพงๆเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้ค่ะ
ยาก
สัญญาที่เขาได้อยู่ตอนนี้ค่ะคือ สอง ปี สี่ ล้านเหรียญนะคะ สัญญาถัดไปค่ะ ถ้าได้มากกว่านี้ หรือว่าได้เท่านี้ค่ะ เขาก็น่าจะโอเคแล้วค่ะ ถือว่ามันเป็นตัวเสริมให้กับ will barton กับแกรี่แฮร์ริสได้ดีเลยทีเดียว
ทีนี้เราไปต่อกันที่เรื่องการพิจารณาสัญญาของนักกีฬาที่สามารถต่อออกไปได้เนี่ยครับนั่นคืออย่าง
อือฮึ
will barton กับแกรี่แฮร์ริสครับในส่วนของ will barton เนี่ยในฤดูกาลที่จะถึงนี้ถ้าเกิดจบลงเนี่ยเขาจะเข้าสู่ Player Option ในขณะที่แกรี่แฮร์ริสครับหลังจากจบฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยก็จะเข้าสู่ฤดูกาลสุดท้ายในสัญญาของเขาดังนั้นเนี่ยหมายความว่าทีมเนี่ยสามารถยืดสัญญาฉบับใหม่ให้กับทั้งสองคนได้นะครับและเช่นเดียวกันครับทีมเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะทำการเทรดทั้งสองคนนี้ได้เช่นเดียวกันครับเรามาติดตามกันนะครับเพราะอย่างที่บอกในในวิดีโอก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับว่าทีมของพวกเขาเนี่ยกำลังเล็งๆจูฮอลิเดย์เอาไว้
ค่ะ อืม อืม
ถ้าสมมติว่าเขาต้องการจูฮอลิเดย์จริงๆเนี่ยหนึ่งในสองคนนี้หรืออาจจะไปทั้งคู่เลยก็เป็นได้ครับในการเทรดเอาจูฮอลิเดย์มาเรามาติดตามชมครับในจุดนี้แต่ถ้าเกิดยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยแล้วมีการต่อสัญญาเนี่ยในส่วนของแกรี่แฮร์ริสเนี่ยส่วนตัวคิดว่ายังจะไม่มีการเจรจาครับเพราะว่าหลังจากจบฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยครับแกรี่แฮร์ริสเนี่ยก็ยังคงเหลือสัญญาอีกหนึ่งปี
ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้เรามามองในส่วนของ will barton ครับคนนี้เนี่ยถือว่าเป็นผู้เล่นอีกคนหนึ่งครับที่มีส่วนสำคัญของทีมในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเขาก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นคนที่สามของทีมนะครับในการทำแต้มเฉลี่ยต่อเกมเนี่ยแซงแกรี่แฮร์ริสขึ้นมาเฉยเลยเป็นเป็นประมาณสิบห้าแต้มต่อเกมเนี่ยนะครับการยิงสามคะแนนก็ทำได้ดีขึ้นครับระดับ
อืม
สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ทีมเนี่ยต้องการมากๆครับและมากไปกว่านั้นเขายังเพิ่มมูลค่าของตัวเองด้วยครับนั่นก็คือการพัฒนาการ
ค่ะ อือฮึ
rebound ครับขยับขึ้นมาเป็น หกถึงเจ็ด ครั้งต่อเกมครับตรงนี้นี่ถือว่าช่วยทีมได้เยอะจริงๆครับแต่ประเด็นที่ทีมเนี่ยน่าจะคิดหนักในการยืดสัญญาต่อไปเนี่ยนะครับของ
อืม อืม
will barton เนี่ยนั่นคือเขามีปัญหาบาดเจ็บที่เข่าครับถ้าเกิดมองย้อนกลับไปในช่วงเกมการจัดอันดับรวมไปถึงเพลย์ออฟที่จบไปเนี่ยนะครับเพื่อนๆลองนึกดูนะครับว่าถ้าสมมุติว่า
อืม
Denver Nuggets เนี่ยมี will barton ช่วยอีกคนนึงเนี่ยโอ้โหทีมของพวกเขาเนี่ยอาจจะทำได้ดีกว่านี้นะครับเนี่ยไม่แน่นะฮะสนุกกว่านี้แน่นอนดังนั้นเรามาติดตามชมกันครับ
ค่ะ อืม อือฮึ
ทั้งทีม Denver Nuggets และก็ทาง will barton เนี่ยยังมีเวลานะครับในการเจรจาจนถึงวันสุดท้ายก่อนที่ลีกจะเริ่มฤดูกาลใหม่ครับ
ค่ะ
เขายังมีเวลาครับแต่ถ้าสมมุติว่าจะมีการยืดสัญญาจริงๆเนี่ยทีมก็น่าจะยืดให้ประมาณสามปี ห้าสิบห้าถึงห้าสิบเจ็ด
อือฮึ
ล้านเหรียญครับจะอยู่ที่ประมาณนี้ครับก็คือตกปีนึงประมาณสัก สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ล้านเหรียญไม่เกินนี้ครับ
ในส่วนของการ draft พวกเขามีสิทธิ์ draft รอบแรกอันดับที่ ยี่สิบสอง จาก Houston Rockets ส่วนสิทธิ์ draft ของตัวเขาเองรอบแรกเนี่ยเขายกให้กับ โอ เค ซี Thunder ตอนที่เอาตัว Jerami Grant มาร่วมทีมนะคะ และอีกสิทธิ์หนึ่งก็คือสิทธิ์ draft รอบ สอง อันดับที่ สี่สิบห้า ของตัวเองค่ะ ตามข่าวนะคะที่ทีมเนี่ยเล็งๆไว้ก็คือ Alexei Pokusevski ค่ะ ขออภัยนะคะถ้าอ่านชื่อผิดค่ะ forward ชาวเซอร์เบียค่ะ จากทีมโอลิมเปียกอสนะคะลีกอาชีพของประเทศกรีซที่สูงถึง เจ็ด ฟุตหรือ สองร้อยสิบสาม เซนติเมตร คนนี้มีจุดเด่นอยู่ที่ความสูงนะคะ ความสามารถในการยิงการบล็อก แต่เชื่อว่าถ้าทีมเนี่ยเอาเข้ามาก็คงต้องไปพัฒนาความแข็งแกร่งของร่างกายและก็ทักษะต่างๆ เพิ่มขึ้นใน G League เป็นหลักค่ะ แล้วก็ค่อยเอามาชิมลางในเกม เอ็น บี เอ บ้างตามโอกาส สำหรับทีม Denver Nuggets เนี่ยนะคะ ทีมนี้ค่ะก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่มีconnection และก็มีข้อมูลเกี่ยวกับบรรดานักกีฬาอาชีพทางฝั่งยุโรปค่อนข้างเยอะค่ะ
อืม
ไม่ต่างกับทีม Dallas Mavericks กับ San Antonio Spurs เลยนะคะ
ครับ
เหล่านี้ค่ะคืองานที่เขาจะต้องโฟกัสในช่วงปิดฤดูกาลค่ะ เดี๋ยวขอถามเอ kroenke หนึ่งค่ะ ว่ามีอะไรยังไงอีกบ้างคะ
ในส่วนของ Denver Nuggets เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆมองย้อนกลับไปเนี่ยนะครับ พวกเขาเหมือนเป็นทีมแบบไม้ประดับอ่ะ ใครๆก็ไม่เคยเชื่อเลยว่า Denver Nuggets เนี่ยจะไปได้ถึงฝั่งฝันนู่นนั่นนี่ คือพูดง่ายๆคือไม่มีความน่าเชื่อถือ
อืม
แต่หลังจากที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ทีมของพวกเขาเนี่ยค่อยๆสะสมขุมกำลังต่างๆ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ต่างๆเนี่ย ตอนนี้พวกเขากลายเป็นทีมระดับลุ้นแชมป์นะครับ
ใช่
นำโดยแกนหลักทั้งสองคนของทีมเนี่ย อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนั่นคือ nikola jokic กับ jamal murray เนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆสร้างทีมรอบๆสองคนนี้เนี่ยนะครับ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับ พวกเขาสะสมประสบการณ์เขาพัฒนาการเล่นศักยภาพต่างๆเนี่ย นี่คือสิ่งที่ทำให้ทีมของพวกเขาเนี่ยก้าวมาจนถึงจุดนี้ได้ครับ และสิ่งที่เอ kroenke เนี่ยประสบความสำเร็จมากที่สุดในฤดูกาลที่จบไปเนี่ย
ค่ะ
นั่นก็คือการได้รับการยอมรับครับ การยอมรับจากบรรดาแฟนๆ
โอ้ จริงๆค่ะ
การยอมรับจากบรรดาสื่อเนี่ยนะครับ
ยอมรับเลยจริงๆค่ะฤดูกาลที่จบไปเนี่ย
ใช่ครับนี่คือสิ่งที่แบบเอ kroenke เนี่ยประทับใจมากๆเลย
ภูมิใจมีความสุขมากเลยใช่ไหมคะ
มากๆเลยครับ โดยเฉพาะการที่เขากลับมาจากการตาม สามต่อหนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจอกับยูทาห์แจ๊สเจอกับ
เออ
แอล เอ Clippers เนี่ยเอ kroenke นี่มีความสุขมากๆ แต่แอดมินเอเนี่ยปวดใจสุดๆมัน
<laughs> ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเขามีฐานแฟนเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ มากๆเลยครับ นี่คือสิ่งที่ทางทีมเนี่ยประสบความสำเร็จมากๆ
ค่ะ
ทีนี้เรามามองกันเรื่องแรกครับที่พวกเขาเนี่ยควรจะให้ความสำคัญและก็โฟกัสมากที่สุดนั่นก็คือการบริหารการจัดการเวลาในการลงสนาม
อือฮะ
ของตัวหลักทั้งสองคนอย่างที่บอกครับ nikola jokic กับ jamal murray ครับรวมไปถึงสภาพร่างกายของทั้งสองคนนี้ด้วย เพราะว่าทีมของพวกเขาเนี่ยไม่ใช่แค่มองในฤดูกาลปกติเท่านั้นครับเขาต้องมองยาวๆไปจนถึงในเพลย์ออฟรอบลึกๆด้วยซ้ำครับและถ้าเกิดในเพลย์ออฟเนี่ยทีมของพวกเขาจะขาดใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม ไม่ได้เด็ดขาดค่ะ
nikola jokic หรือ jamal murray ใครสักคนเนี่ยจะเจ็บหรือว่าจะอะไรไม่ได้เลยสักคนถ้าขาดสองคนนี้ไปยังไงทีมก็ไปไม่ถึงฝันแน่นอนครับทีนี้เรื่องที่สองครับที่น่าสนใจและต้องจับตามองมากที่สุดครับนั่นคือการพัฒนาที่ต่อเนื่องครับของไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์กับโบโบครับโดยเฉพาะไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์นะครับทุกคนเห็นกันดีครับว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยตอนแรกนี่ยังไม่ค่อยชัดนะครับแต่ในช่วงเกมการจัดอันดับรวมไปถึงเพลย์ออฟเนี่ยเราเห็นศักยภาพของ rookie คนนี้เลยครับว่าโอ้โหไม่ว่าจะเป็นการยิงสามคะแนนการลุยเข้าไปทำแต้ม
อือฮะ ห้าม อะฮะ อืม ค่ะ
การเอาฟาวล์การ rebound เรียกว่าโอ้โหดีมากๆไม่น่าเชื่อจริงๆเขาก้าวกระโดดมากๆนะครับจากประมาณเลขตัวเดียวประมาณ
จริงค่ะ
แปดเก้า แต้มต่อเกมเนี่ยกระโดดขึ้นมาเป็น
อืม
ยี่สิบ กว่าในเกมการจัดอันดับติด All เอ็น บี เอ Seeding Team อะไรเงี้ยโอ้โหแบบไม่น่าเชื่อนะครับว่าเขาจะมีขุมกำลังที่ดีขนาดนี้ครับส่วนตัวเนี่ยนะครับมองในฐานะตัวสำรองบทบาทตัวสำรองเด่นๆเนี่ยนะครับหากเทียบกับคาร์ลคูสมาเนี่ยลึกๆยังรู้สึกว่าไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์เนี่ยดูดีมีภาษีกว่าด้วยนะครับ
อือฮึ น่าจะมากเลยแหละค่ะ
จริงๆครับไม่น่าเชื่อเลยครับนี่คือ
ค่ะ
rookie นะครับแต่คาร์ลคูสมาเนี่ยคือมีประสบการณ์มาบ้างพอสมควรแล้วเนี่ยพอวัดมาเจอกันจริงๆเนี่ยบางเกมบาง
อะฮะ
play เนี่ย ตัวของไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์เนี่ยดูดีจริงๆนะครับทีนี้เราไปมองในส่วนของโบโบบ้างครับโบโบนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนครับที่แบบสร้างความประหลาดใจให้กับแฟนๆที่เห็นมากๆครับความสูงของเขาคือเจ็ดฟุตสองเนี่ยโอ้โหสูงมากๆแต่การวิ่งการเลี้ยงการยิงสามคะแนนของเขาเนี่ยทำได้อย่างไม่น่าเชื่อทักษะสูงมากๆหากเป็นในอดีตเนี่ยนะครับผู้เล่นสูงๆแบบนี้เนี่ยพอจะวิ่งทีเนี่ยโอ้โหยากเย็นเคลื่อนที่ก็ช้าแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ครับวิทยาศาสตร์การกีฬามันเปลี่ยนแปลงคนได้จริงๆฮะ
อืม ใช่ค่ะ อือฮึ อืม อือฮึ
โบโบนี่คือตัวอย่างชัดเจนเลยถ้าสมมุติว่าในปิดช่วงปิดฤดูกาลนี้เนี่ยเข้าสู่ฤดูกาลหน้าเนี่ยเขาสามารถพัฒนาศักยภาพของร่างกายความแข็งแกร่งต่างๆเนี่ยนะครับรวมไปถึงทักษะไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงการยิงการส่งการเล่นที่มันเข้ากับทีมมากขึ้นเนี่ยทั้งสองคนนี้เนี่ยจะเป็นสมบัติที่ล้ำค่ามากๆของทีม
ค่ะ อือฮึ
Denver Nuggets ไปยาวๆเลยครับและเรื่องต่อมาที่ควรให้ความสำคัญครับนั่นคือถ้าสมมุติว่าเขาไม่สามารถที่จะเก็บเจเรมี่แกรนต์เอาไว้ได้เนี่ยรวมไปถึง
ค่ะ
paul millsap เนี่ยมีทีมอื่นให้สัญญาที่ดีกว่าที่เขาอยากจะให้ paul millsap เนี่ยครับและสุดท้ายทั้งสองคนที่ไม่อยู่กับทีมเนี่ยพวกเขาจะมีแผนสำรองยังไงในการเอาหาตัวผู้เล่นเข้ามาเสริมบทบาทในตัว
อืม
power forward small forward แบบนี้เนี่ยนะฮะตรงนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทีมควรให้ความสำคัญครับเพราะว่าสมมุตินะครับสุดท้ายแล้วเขาเก็บทั้งสองคนไม่ได้อย่างที่บอกเนี่ยและเอาคนอื่นเข้ามาแทนเนี่ยจากทีมที่กำลังลุ้นแชมป์เนี่ยสมมุติว่าเติมคนเข้ามาปุ๊บเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดมันไม่ลงตัวขึ้นมาเนี่ยจากทีมที่กำลังมีลุ้นเดินหน้าดีๆเนี่ยอาจจะแกว่งได้นะครับนี่คือสิ่งที่ทางผู้บริหารเองเนี่ยก็ควรจะต้องแบบพิจารณาลึกๆเลยว่าทีมของพวกเขากำลังมาดีๆเนี่ยอย่าให้เป๋อย่าให้แกว่งนะครับนี่คือสิ่งสำคัญสำหรับทีมที่แบบกำลังลุ้นแชมป์แบบนี้ฮะ
อือฮึ ค่ะ อืม
และสุดท้ายสิ่งที่อยากให้จับตามองครับอย่างที่บอกนะว่าทีมของพวกเขาเนี่ยมีข่าวเล็งๆว่าเขาต้องการจรูฮอลิเดย์เนี่ยมาเสริมให้กับ jamal murray ในตำแหน่งการ์ดเพื่อนๆลองคิดดูนะถ้าเกิดจรูฮอลิเดย์เนี่ยมาแทนแกรี่แฮร์ริสจริงๆเนี่ยโอ้โหทีม
ค่ะ ค่ะ
denver Nuggets เนี่ยจะแน่นมากเลยครับทั้งเกมรุกเกมรับการยิงวงนอกเรียกว่าทุกอย่างเนี่ยจะลงตัวแล้วก็เข้าที่ทันทีเพราะจรูฮอลิเดย์เนี่ยเป็นผู้เล่นที่แบบว่า
อืม
เข้าไปเสริมทีมไหนก็ได้เขาเล่นได้ทั้งสองแบบเกมรับก็ได้เกมรุกก็ได้แล้วก็ไม่ได้ต้องการถือบอลในมือนานๆนี่คือสิ่งที่ทำให้จรูฮอลิเดย์เนี่ยเนื้อหอมมากๆครับตอนนี้เนี่ยเหล่านี้นะครับคือ
ค่ะ
Denver Nuggets ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ครับแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามเนี่ยครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยส่วนตัวก็ยังคิดว่า
อืม
Denver Nuggets เนี่ยคือทีมระดับแบบ top four ของของฝั่งตะวันตกจริงๆครับไม่ว่าจะเป็น
ใช่ค่ะ อืม
แอล เอ Lakers แอล
อืม
เอ Clippers Denver Nuggets แล้วก็ Golden State Warriors นี่คือ
ค่ะ
top four ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ส่วนตัวคิดว่าแบบนั้นนะฮะ เรามาติดตามชมกันครับ ทีมนี้เนี่ยดูสนุก มีความสุขที่ได้รับชม
มากค่ะใช่จริงค่ะ
พอดู nikola jokic โอ้โห ตัวเบ้อเริ่มเลยยิงสามก็ได้ ส่งก็ดี
ยิงยิงไปตัวแดงหมดเลย
ไม่น่าเชื่อจริงๆ นี่คือเสน่ห์ของทีมนี้จริงๆครับ ในฤดูกาลต่อไปครับ
และนี่ก็คืองานที่เอ kroenke มองภาพของทีมไว้นะคะ ทีนี้จะเป็นอย่างไรเนี่ย พวกเราก็ต้องมาติดตามชมกันอีกทีนึงค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยตุนมั่นใจเลยค่ะว่าทีม Denver Nuggets เนี่ยได้พื้นที่ในหัวใจของใครหลายๆคนไปเลยนะคะ รวมทั้งตัวตุนเองด้วยค่ะ แหมมันจริงๆเลยตอนที่เอาชนะ แอล เอ Clippers comeback มาได้เนี่ยค่ะ
เอาละ ปิดคลิปได้แล้วพอแล้ว
คนข้างๆนี่ปวดใจกันไปเลยนะคะ เอาค่ะเพื่อนๆคะคิดยังไงบ้างคะกับทีมนี้ค่ะ ได้พื้นที่ในหัวใจเพื่อนๆไปบ้างไหมคะ คอมเมนต์ลงมาคุยกันด้านล่างเลยนะคะ ท้ายสุดนี้กดไลค์
กดซับ
ที่โลโก้ เอ็น บี เอ Mania ตรงกลางนี้นะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเราทั้งสองคน นึกถึง เอ็น บี เอ นึกถึง เอ็น บี เอ Mania นะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคน ขอบคุณนะคะ